เปิด 5 สาวคู่จิ้นในตำนานของเวียร์ ศุกลวัฒน์เล่นเรื่องไหนเรตติ้งพุ่ง เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัดช่อง 7 HD สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอศุภชัย ศรีวิจิตรผู้จัดการส่วนตัวนักแสดงบังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวน ตอนนั้นเวียอยู่ปี 2 และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานละครเรื่องแรกคือ พลิกดินสู่ดาว จากนั้นมีผลงานละครอื่นอย่าง เพลงรักริมฝั่งโขง แสดงคู่กับอเล็กซานดราธิดาวันบุญช่วย ภารกิจพิชิตดอกฟ้า สายน้ำสามชีวิต และวันนี้เราจะพามาส่อง5นางเอกคู่จิ้นในตำนานของเวียแพนเค้กเขมนิจละครเรื่องพลิกดินสู่ดาว อั้มพัชราภา ละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ ฐิสา วริฏฐิสา ละครเรื่องสัมปทานหัวใจ โบเมลดา ละครเรื่องพัชระมนตา มุก มุกดานรินทร์รักษ์ ละครเรื่องม่านบังใจ